โอเคค่ะลูกเพจค่ะใครเข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงกันหน่อยนะจ๊ะได้ยินเสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ย วันนี้มีแต่คนสวยๆเต็มร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันไปหมดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงชัดเจนนะคะคอมเมนต์กันหน่อยแล้ว ว้ายวันนี้นะคะแขก VIP มีแต่คนสวยๆมาเยือนร้านข้าวแกงกำลังใจอีจันนะคะนั่นก็คือผู้เข้าประกวด Misstiffany's ประจำปี
สวัสดี
2อันชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวก็ต้องสัมภาษณ์กันเขาสวยเวอร์มาก
หมายเลข31ค่ะเภสัชกรพิชาภาเกษมทรัพย์กาฟิลค่ะ
นะคะวันนี้กินอะไรคะทานอะไรเอ่ย
วันนี้ต้องถามว่าอยากจะแนะนำอะไรดีกว่าที่นี่
เขา
แนะนำอะไรดีคะ
สั่งอะไรไปคะ
มีห่อหมก ขออีกอย่างหนึ่ง ที่แบบว่ากินแล้วจะไม่ลืมเลยที่ร้านอีจัน
น้ำพริกกะปิ
<laughs> เอาเดี๋ยว ไอ้หนูชอบกินมากหนูชอบกินมากเพราะว่าหนูเป็นคนใต้ที่นี่กินบ่อย
หนูเป็นคนใต้หนูกินตลอด
เอามาเลยเอามาเลย หนูกินตลอดเอามาเลย
อุ้ยคนนี้ก็สวยกำลังจะทาน เครื่องดื่มของเรานะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะวีวิยนาถาวรศักดิ์หมายเลข04ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะทาน
ใช่คอแห้งมากเลยค่ะกำลังดื่มน้ำค่ะ
คอแห้งมากนะคะ สวยมากนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็น้องๆก็มาทานกับข้าวนะคะข้าวแกงแล้วก็มาทานกาแฟที่ ร้านข้าวแกงอีจันกำลังใจนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนเขากำลังทานอยู่เลยสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ เอิร์ธณัฐยาอิลพัฒน์หมายเลข15ค่ะ
โอเค วันนี้ทานอะไรเอ่ยคะ
วันนี้เอิร์ธทานเป็นลาบนะคะพะโล้แล้วก็ห่อหมกค่ะ อร่อยมากๆเลย
อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อีกคนนึงค่ะ
หมายเลข9ค่ะเพยเพยลลินมินจาวงค่ะ
วันนี้ก็ทานเป็นห่อหมก
ห่อหมกแล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับค่ะ
อุ้ยเคล็ดลับความ
ชอบอันนี้สุดเลยค่ะ
เคล็ดลับความงาม
แน่นอนค่ะต้องของ
น้องฝนนี่ลูกเคล็ดลับความงาม
กินเขาว่าของแซ่บๆค่ะเคล็ดลับความงาม
ปลาร้าสับแซ่บๆ
อร่อยมาก
สิบล้านแล้วไหมได้ค่ะ
โอเค นี่นะคะที่จริงอ่ะน้องๆมาทั้ง31คนเลยใช่ไหมคะแต่ว่ามีบางส่วนที่ยังอยู่ในให้สัมภาษณ์อยู่นะคะนี่ ออร่าแบบอยู่กลางดงกลางแดดก็คือออร่าจัด สวยมากนะคะ นี่ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะบุ๊กธีรชยานะคะ หมายเลข1ค่ะ
โอเคหมายเลข1นะคะ
หมายเลข1เลยค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ แล้วก็นี่เลยน้ำชา ชานมใช่ไหมคะ ชาไทยอีจันนะคะ
ใช่
ฝากด้วยนะคะ
คนงามๆแต่เจ้าโอเคยังมีเพื่อนๆอยู่ข้างในยังไม่ได้ออกมาอยู่ใช่ไหมคะ โอเค อุ้ยน้องๆสวยกันมากนะคะนางงามบุกร้านอีจันจ้า
เรานี่ชิดซ้ายไปเลยจ้ะพี่นก
คือ เราก็คือแบบ ทำไมเขาสวยกันจังเลยผู้เข้าประกวดสวยทุกคนน่ารักทุกคนใช่ค่ะสวยทุกคนน่ารักทุกคนเคล็ดลับความงามก็คือปลาร้าสับนะจ๊ะ เคล็ดลับความออร่านะคะต้องกินข้าวแกงกำลังใจอีจันนะคะ ในส่วนของร้านก็ตักไม่ยั้งนะคะวันนี้ใครที่จะมาทานข้าวก็ยังมากันได้อยู่ อันนี้35 บาทนะคะใส่กล่อง2อย่างการันตีโดยผู้เข้าประกวด Misstiffany's นะจ๊ะไทยแลนด์นะคะ เนี่ยคนนี้มาใหม่
คนนี้มาใหม่ตัวตึงเลยนะคะ
อันนี้ตัวตึงเนาะ
สวัสดีค่ะเลนะคะ ชัชยาถมปัดหมายเลข18ค่ะ
หมายเลข18เพิ่งเติมปากมาเลยเนาะ
ยังไม่ได้เติมเลยแม่
อร่อยมากอุ้ยตายแล้วกาแฟไม่ใช่แบรนด์เรา
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาทานข้าวมาทานกาแฟหรือยังจ๊ะกำลังจะมา
ยังเลยค่ะกำลังจะมาเอาค่ะแม่
โอเค อุ้ย
เลือกเร็วไม่งั้นเดี๋ยวเป็นลมนะเรียนนิ้วมันใช้พลังงาน
นี่นะคะน้องๆก็กำลังเติมพลังกันอยู่
อร่อยจริงๆนะคะเนี่ย อร่อยจริง
อร่อยจริงๆใช่ไหม
อันนี้แบบ อันนี้ไม่เผ็ดมากค่ะคนกลางทานได้เลย
นี่เป็นคนทำเองค่ะกับข้าว
เลิศหนูชอบอันนี้รสชาติใกล้เคียงที่บ้านใกล้เคียงคนใต้เลย
จานละ25 บาทจ้าไปสั่งได้เลยไปสั่งได้เลยจ้า
ไหนๆก็มาเลยต้องทานนะ
นี่นะคะน้องๆก็แบบอุ้ยน่ารักมากมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย นอกจากจะน้องๆจะทานข้าวแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มนะคะกาแฟอีจันนี่ใครที่มาก็สามารถมาแวะกันได้เลยนะจ๊ะ ใครเชียร์หมายเลขอะไรบ้างหรือว่าเชียร์มิสอีจันก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะ อุ้ยมาอีกแล้วจ้าโอ้โหแค่ท่าเดินก็สับเวอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมายเลข 13 นะคะ คิมเบอรี่ เฮเลนา ลัคนานุกูลค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 27 นานาสัสิยารินจันทรัตน์นะคะ
สวยมากค่ะเชิญรับเครื่องดื่มได้เลย
ขอบคุณค่ะ
สวยเวอร์วันนี้ร้านอีจันคับคั่งนะคะ น้องๆมาทานข้าวมาทานกาแฟกันนะคะ มีแต่ของสวยๆ งามๆนะคะ ใครมาตอนนี้ก็จะได้เจอกับผู้เข้าประกวด Misstiffany's นะคะ น้องๆนะคะมาทั้งหมด 31 คนเลยก็คือผู้เข้าประกวด 31 คนเลยนะคะ แต่ว่าก็ทยอยกันออกมา เดี๋ยวให้เฮียนาตาเลียสัมภาษณ์หน่อย
เป็นกันใหญ่ ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับผู้เข้าประกวด Misstiffany's Universe นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องๆทุกคนเนี่ยก็มานี่นะคะ เครื่องดื่มจากอีจันคาเฟ่นะคะ ในร้านข้าวแกงกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ทางอีจันก็เลี้ยงน้องๆกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญอันนี้คือพี่จันค่ะ เจ้าของเพจนะคะ นะนี่
แล้วกลัว
นะคะ
อยากให้พี่อยู่ใกล้เดี๋ยวหมอง
ไม่หมองหรอกพี่จัน
ทุกคนมีความสวย
นะคะอันนี้ก็อ่ะตรงนี้มีใครอยู่บ้างอ่ะ
สวัสดีค่ะ เบอร์ 4 วีวิยนาค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 20 มีนนะคะ
หมายเลข 18 น้องเลชัชยาถมปัดค่ะ
หมายเลข 13 นะคะ คิมเบอรี่ เฮเลนา ลัคนานุกูลค่ะ
หมายเลข 27 ค่ะ นานาสศิยารินจันทรัตน์ค่ะ
หมายเลข 0ค่ะ อันนี้หมายเลขค่ะ
0ค่ะ สมปรารถนานาวงค่ะ
นะคะ อันนี้คือ
ใจร้ายมาก
ประกวดนะ
ตัวเต็งเวอร์
ตัวเต็งตัวตึงค่ะ
ตัวตึง
ตัวตึงบ้านอีจันค่ะ
เป็นไงเครื่องดื่มอร่อยไหม
อร่อยมาก
บาริสต้าอยู่ด้านนู้นเลยค่ะ เข้าไปไม่หมดค่ะพี่ชาย ใช่ นะฮะเหนื่อยไหมหลังจาก part ที่มันเป็นประกวด talent ไป
ก็นานาเชื่อแน่ว่าทุกคนเหนื่อย เพราะว่ากับการทำกิจกรรมที่แน่นเนืองมากๆ แล้วก็กับการพักผ่อนน้อย แต่เชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วก็ใส่สุดจริง ๆ ค่ะนะคะ
เนี่ยเขาตอบเป็นนางงามจริงๆเลยเนาะอ่ะคุณท่านนี้ละฮะ
ค่ะ ก็สำหรับตัวคิมคิมก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วหนูก็อายุน้อยด้วย อาจจะแบบ เหมือนดูแบบไม่อดทนแต่ว่าจริงๆอ่ะตั้งใจมากเต็มที่ ช็อตเลย
กันเอง
พี่นานาชอบ
หน่อยเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ว่าสนุกมากค่ะ
เอาจริงๆอ่ะเหนื่อยมันต้องเหนื่อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าในแต่ละอีเวนต์เนี่ยคือเรามีการวางแผนมาแต่ละอีเวนต์ตลอด แต่เราแค่รู้สึกว่าเราโล่งอกโล่งใจเพราะว่าทุกอีเวนต์เราผ่านมาเนี่ยเราทำออกมาดีตามที่เราคาดหวังแล้วก็มีความสุขและอยากให้ทุกคนที่แบบว่าชมการประกวดเนี่ยก็มีความสุขแล้วก็รอติดตามเราด้วยนะคะ ในทุกๆรอบ
ใช่ค่ะก็อย่างเวียค่ะตอนแรกอะเหนื่อยมากเพราะเป็นปีแรกที่ประกวดแล้วเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ตอนที่แสดงอะค่ะ หันไปเห็นพี่นาตาเลียแล้วพี่นาตาเลียยิ้มให้ใช่ พอเขายิ้มให้อะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องเครียดแล้วเพราะเขาก็มาดูเราเขาก็ enjoy กับเราค่ะ
สำหรับปอยนะคะ ปอยก็อยากให้ทุกคนกินเฟอร์ฟูค่ะ
ไปทานน้ำไหมคะทานน้ำหน่อย
ค่ะปอยขอกินน้ำเขียวโซดาจากอีจันก่อนนะคะ เฟอร์ฟูค่ะ นะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไป
จะไปดูไหมคะรอบตัดสินวันที่
เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่ติดอะไรจะไปนะฮะ
เท่ากับ
ไม่ไป
ขอให้ฝากหน่อย
นะคะก็จะมีรอบ prelim นะคะในวันที่ 25 นี้นะคะ รอบ final ในวันที่ 27 นี้นะคะ สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้นะคะ แต่อันนี้ไม่มีการถ่ายทอดสด เพราะฉะนั้นคนที่จะดูเนี่ยจะต้องซื้อโค้ดเนอะเข้าไปดูมีแพ็กเกจด้วยค่ะ มี 2 แพ็กเกจสำหรับดู prelim ได้แล้วก็ดู final ได้นะคะ หรือจะดูควบกันเลยก็ได้นะคะสำหรับ ที่คนทิฟฟานี่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถติดตามน้องๆได้นะคะ ทุกคนขอบอกว่าผู้เข้าประกวดทั้ง 31 คนเนี่ยก็คือทุกคนสวยหมดคือเดินมาคือนาตาเลียหมอง ถ้านาตาเลียแต่ง drag มาเนี่ยยืนกับน้องๆก็เหมือนอาม่านะคะ
จะเป็นเบอร์32
อะไรนะเป็นเบอร์ 32นะ สวัสดีค่ะ
บอกว่าชุดแดงสวยได้ไหม
แดงนี่ นี่เดินมาชุดแดงสวย
แดงไหนคะ
ค่ะ นะฮะฝากน้องๆด้วยเดี๋ยวเราไปดูเขากำลังกินข้าวแกงกำลังใจอยู่นะคะ มาฮะ โต๊ะนี้ฮะนะฮะทานข้าวกันนะฮะ อร่อยไหมฮะ
อร่อยแล้วอร่อยค่ะ
แนะนำตัวอีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ เอิร์ธณัฐยาอิรพัฒน์หมายเลข15ค่ะ อร่อยไม่อร่อยดูนี่ค่ะ
เกลี้ยงเลย
ค่ะฟิวค่ะหมายเลข31เภสัชกรพิชาภาเกษมทรัพย์ค่ะเกลี้ยงกว่าค่ะ ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ อันนี้เพิ่งเริ่มทานนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข6ค่ะ น้ำขิงต้นปีวารีลักษ์ค่ะ
โอเค น้องกำลังจะทานน้องกำลังจะทาน
สวัสดีค่ะหมายเลข9ค่ะเพยเพยลาลินมินตราวงศ์ค่ะหนูก็เกลี้ยงเหมือนกันเลยค่ะ ชอบเสือคือน้ำพริกปลาร้าสับค่ะ
ห่อหมกขายดีเนาะ
หมายเลข17ค่ะกันวานิชพรกิติยศค่ะ
วันนี้มาครบ31ท่านเลยไหม ใช่ใช่ไหมคนอื่นก็คือยังสัมภาษณ์กันอยู่ใช่ไหมคะนะคะหมายเลข0ค่ะตีชดาเพชรรัตน์อุ้ย เป็นไงข้าวแกงอร่อยไหมฮะ
อร่อยมาก
วันนี้หลายคนจำเฮียไม่ได้เนาะ
แต่หนูจำเฮียได้
จำได้หรอตัวขึ้นมาใครวะ <laughs> นะฮะก็วันนี้ก็เลยแบบมีน้ำจากอีจันคาเฟ่มาแบบว่าเลี้ยงน้องๆด้วยฝากติดตามด้วยนะฮะ ก็แท็กเถิกอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ อร่อยไหม
อร่อยจริงค่ะจะบอกว่าถ้าใครผ่านมาแถวเนี้ยอยากให้แวะเลยแล้วก็ราคาถูกมากอันเนี้ย2อย่างแค่35 บาทซึ่งแบบราคาเนี้ยแล้วก็อิ่มอร่อยทานหาไม่ได้ที่ไหนแล้วค่ะต้องร้านนี้เลยอีจันค่ะ
นะฮะไม่มีใครตายไม่เลยเนาะ คำถามมีอยู่ว่านะคะเจอพี่แขกคำ ผกาเป็นอย่างไรบ้าง
ตกใจและปนอึ้งแต่ที่สำคัญคือต้องตอบให้เป็นตัวเองยังไงก็ไม่ตายไหมแน่นอนค่ะถ้าตอบตรงตอบจริงยังไงก็รอดค่ะ
คนนี้นะคะ
ถ้ามีสติไม่ช็อตแน่นอนค่ะ
คนนี้นะคะ
ของหนูก็ค่อนข้างกังวลแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรามั่นใจไว้ก่อนค่ะ
คนนี้นะคะ
ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันค่ะตอนรู้ว่าพี่แขกจะมาแต่หนูก็มั่นใจในตัวเองมากๆค่ะแล้วก็ผ่านมาได้จริงๆค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะก็สำหรับพี่แขกค่ะก็ตอบให้เป็นตัวเองให้มากที่สุดค่ะก็จะไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นค่ะ
สำหรับนาติเลียนะคะยังไม่เจอพี่แขกเลยค่ะ โอเค นะฮะโอเคฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะรอบ prelim วันที่25นี้รอบ final วันที่27นี้นะคะที่โรงละครทิฟฟานี่พัทยาค่ะสามารถซื้อบัตรได้เนอะสามารถดูออนไลน์ได้ด้วยนะทั้งรอบ prelim แล้วก็รอบ final แล้วก็สามารถซื้อเป็นแพ็คคู่เพื่อเอาส่วนลดราคาลงมานะคะโดยมีราคาบัตรที่สถานที่จริงที่วัน final เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 3,000 กว่าบาทเนาะ มีขึ้นไปค่ะก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะคะขับเคลื่อนวงการการประกวดนางงามนะคะแล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับกลุ่มความหลากหลายทางเพศนะคะแล้วก็สิ่งที่เขามาปัจจุบันเนี่ยนางงามไม่ได้มีแค่ความสวยอย่างเดียวละแต่เขาพกความสามารถมาด้วยแล้วก็สิ่งที่เขามีก็คือ passion ในการขับเคลื่อนสังคมค่ะ ค่ะ นะฮะ
แล้วก็ฝากร้านอีจันต่อ
นะฮะแล้วก็นี่คือร้านข้าวแกงกำลังใจนะคะอีจันนะคะกินให้อิ่มแล้วสู้ต่อนะคะอันนี้ก็คือเป็นเจ้าของร้านนะคะคือคุณเอกานะคะ คือเดินมาวันไหนแล้วแบบซื้ออารมณ์ดีแถมน้ำแกงด้วยนะเป็นถ้วยนะคะห่อหมกก็มีนะคะ กับข้าวกับปลามีคือเติมไม่อั้นเดี๋ยวบ่ายแก่ๆก็หมดแล้วนะฮะส่วนอีกร้านหนึ่งเป็นอีจันคาเฟ่ค่ะกับบาริสต้าฟางนะคะวันนี้ก็มือระวิงเลยนะคะ กาแฟหนึ่งเดียวที่อีจันนะคะถ้าเดินออกไปใส่แก้วอื่นก็เป็นกาแฟร้านอื่น <laughs> นะฮะ ใช่นะฮะแล้วก็ ที่นี่เนี่ยก็คือทางเพจอีจันตลาดแตกเนี่ยเป็นคนดูแลดำเนินการก็มากันตั้งแต่ตี 5เลยนะฮะเพื่อจะมาเซ็ตของต่างๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมารับประทานอาหารที่นี่นะคะหรือถ้าใครอยากจะทำบุญเนาะจะซื้อข้าวไปแจกน้องๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีโครงการต่างๆเนี่ยก็สามารถมาซื้อนี่ได้ถ้าคุณซื้อที่อื่นมันอาจจะประมาณ 50-60 ต่อ1กล่องแต่ซื้อที่เนี่ยเริ่มเท่าไหร่คะ
เราแพ็คใส่กล่อง30 บาท
30 บาทเนาะเราสามารถแบบว่าดูแบบว่า เขาเรียกว่าราคาจับต้องได้และที่สำคัญเนี่ยอยู่ในแพคเกจจิ้งที่ได้มาตรฐานด้วยนะคะเราไม่ได้ใส่กล่องโฟมพร่ำเพรื่อเนาะ
เราใส่กล่องอะไรนะคะอันนี้เรียกว่า PPE เป็นกล่องที่ใช่เป็นพลาสติกที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ด้วย
นะฮะก็อยากจะบอกว่าตอนนี้กับข้าวเนี่ยจากหลายหลายสิบอย่าง เหลือแค่นี้ฮะ
ใช่วันนี้มี4เซตด้วย
ใช่
อันนี้เซตสุดท้ายแล้ว
เซตสุดท้ายแล้วนะคะ
4เซตแล้วเหรอ เอาแต่ก่อน
4เซตไม่รวมเมนูเสริมที่เราทำในแต่ละวันประมาณ 4-5 เมนูนะคะ
ปังจริงนะฮะจนมีคนถามว่า เดี๋ยวนี้เราก็กินกันหลายมื้อนะฮะอันนี้คือกล่องที่จะใส่กลับบ้านใช่ไหม อันนี้คือกล่องที่จะใส่กลับบ้าน
ที่เราใส่กลับบ้าน
ไม่ใช้กล่องโฟมด้วยนะจ๊ะนี่
เป็นกล่อง PPE เหมือนกัน
ลงทุนกับแพคเกจจิ้ง
เพิ่มลาบเนาะเพิ่มลาบไหมจ๊ะ
เพิ่มลาบจ้ะ นะฮะ อยู่ดีก็มีมาเพิ่มลาบเนาะ นะฮะแล้วก็บางเราจะมีบางเมนูเนาะเช่นน้ำพริกปลาร้าสับเนาะหมูยอนครพนมก็มาแล้วแต่วันแต่ละโอกาสมาไม่เหมือนกัน นะฮะ กล่องนี้มีอะไรบ้าง45 บาทนะคะประกอบไปด้วยไข่พะโล้ลาบแล้วก็ห่อหมกปลากายค่ะ ใช่
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิฟรีนะคะ กะปิฟรีนะคะถ้ากินที่อื่นจะเป็นน้ำพริกกะปิแต่กินที่ กะปิฟรีนะคะผักก็เป็นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะเราเก็บแถวนี้อ๋อไม่ใช่
ผักของเรานะเฮีย
ยังไง
เราไม่ใช่แบบแตงกวามะเขือทั่วไปเราจะมีผักพื้นบ้านหากินยากอย่าง
เช่น
ภาคกลางเรียกกันจองใช่ไหมภาคเหนือเรียกอะไรนะคุณน้อง
ผักพายจ้าผักพาย
ผักพาย
มันจะเป็นเหมือน feel กรอบๆใช่ไหมกรอบๆมันมีกลิ่นหอมไหมน้องนุ๊ก
ไม่มีกลิ่น
แล้วมะเขือม่วงนี่อะไรอะคะ
มะเขือม่วงนี่คือมะเขือม่วงจากบ้านอีจันเป็นมะเขือม่วงที่แบบว่ากินแล้วอร่อยพิเศษว่างี้
แล้วภาษาเหนือคือ
มะเขือม่วงเหมือนกัน
อ๋อแล้วนี่คือ
ใบชะพู
ใบชะพู
มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะผักแพรว แล้วก็มียอดมะตูมมีใบมะกรอกก็คือผักพื้นบ้านเนี่ยวนเวียนกันมาแล้วแต่เราหาผักอะไรได้
ในกรณีมีคนเหนือมาซื้อข้าวแกงกำลังใจเราจะแนะนำเขาอย่างไรดีบ้างคะ
ต้องมานะจ้าบวันล้ำขนาดเราเป็นร้านข้าวแกงแบบสี่ภาคเฮียมีอาหารแบบนี้หลากหลาย
พูดเหนือเลยพูดเหนือเลย
มันก็จะมีห่อหมกนะเจ้าบะเพชรนะเจ้า บะเพชรเจ้ากินได้ทุก แบบว่าเป็นรสชาติกลางๆบะเพชรบะอย่างเพราะว่าคนใต้ก็กินได้
เมื่อกินเนี่ยบอกอายุอายะ
บะเป็นอย่างแน่นอนสุดปังลำแต่เจ้า
คนอีสานลองพิเศษนำเสนอหน่
ไหนถ้าเป็นคนอีสานมารับประทานข้าวนี่จะต้องแนะนำยังไงบ้างคะ
อันก็ไม่กินข้าวนำกันด้วยค่ะ
มาถึงคือโผล่มานี่คืออันนี่คือของจริงเลยนะอัน อ่ะคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นคนแถวภาคใต้ จะชวนไปกินกาแฟแล้วก็ชวนไปกินข้าวแกง
อยู่กรุงเทพมานานด้วยพูดภาษาใต้ไม่ค่อยถนัด
ยังไง
โอ้ยพูดไม่ได้จริงๆเนี่ยเวลาคนใต้นะเวลาใครบอกว่าพูดใต้พูดใต้อย่างเงี้ยถ้าไม่มีคนใต้พูดด้วยกันนะพูดยากมากใครเหนื่อยไม่รู้คิดไปแค่ไหน ข้าวแกงกำลังใจอีจันมาเลยกาแฟก็ยังชาก็ยังโซดาก็ยัง100ได้ทั้งสองอย่างเลยมาเลย กาแฟก็ยัง
ชาก็ยัง
ชาก็ยัง
ทา
ถ้าเหนื่อยไม่รู้คิดไปไหน อย่าลืมมานะจ้าข้าวแกงกำลังใจจ้า
มาเราเหมาะกับคนภาคเอาคนภาคกลางมาแถวสมุทรปราการ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แนะนำคนมากินข้าวแกงสิคะ
เอาถือเป็นพ็อปอันนี้เป็นพ็อปนะคะก็นอกจากถ้ามาที่อีจันแล้วเนี่ยนอกจากมีข้าวแกงกำลังใจแล้วเนี่ยก็มีร้านคาเฟ่อีจันด้วยนะคะอันนี้เป็นเมนู signature ด้วยนะ
เป็นมัทฉะ orange
แล้วถ้าแบบ ร้อนร้อนร้อนนี่เรามีคาเฟ่ให้นั่งนะคะนั่งทำงานก็ได้ แอร์เย็นๆสบายๆหรือว่าจะเอานี้กลับบ้านก็ได้
ถูกต้องและสำหรับนะคะคนที่สนใจจะเปิดแฟรนไชส์นะคะที่จะเปิดร้านข้าวแกงกำลังใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจอีจันตลาดแตกนะคะเราสามารถอบรมแล้วก็ดูแลคุณเนาะตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระบวนการสุดท้ายเลย
ที่สำคัญนะคะเรามีเงินทุนให้สำหรับคนที่อยากทำแค่มีใจเรามีทุกอย่างให้หมดเลยเนาะเฮียเนาะก็คือว่า คือเรามีเงินทุนเริ่มต้นให้ 5,000 บาทนะคะคุณสามารถมาแลกซื้อข้าวแกงหรือแลกซื้ออุปกรณ์ต่างๆได้สำหรับการเริ่มต้นอย่าเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์เลยเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาขาอื่นๆร่วมที่จะอยากมาเป็นข้าวแกงกำลังใจจริงๆจะบอกว่าโครงการนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรหนึ่งเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้สำหรับบางคนเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแล้วไม่รู้จะทำอะไรบางทีต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสั่งข้าวแกงเราไปลงหน้าบ้านขายวันหนึ่งชุดหนึ่งกับข้าว10อย่างต้นทุนอยู่ที่ 2,000 บาทคุณจะขาย return กลับมาได้ประมาณ 4,000 บาทคุณได้กำไรครึ่งต่อครึ่งก็คือ 2,000 บาท เนี่ยคุณสามารถมีอาชีพได้อยู่บ้านก็มีสร้างอาชีพได้แล้วโครงการเนี่ยเหมาะกับใครรู้ไหมคะเฮียเหมาะกับคนที่หนึ่งบางคนอยากเปิดร้านข้าวแกงนะแต่ทำอาหารไม่เป็นเราตรงโจทย์สำหรับคนทำอาหารไม่เป็นมากๆเพราะว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเราอาหารส่งให้เลยทุกวันวันละ10อย่างคุณอยากเพิ่มเมนูเสริมไข่ดาวไข่ต้มอ่ะไปทำเองได้หมด
นะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะร้านข้าวแกงกำลังใจของเรานะคะ ในอนาคตเนี่ยเราจะเปิดให้ตรงนี้ค่ะเป็น community space นะคะให้ผู้คนได้มาพูดคุยเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็รวมมาถึงอาจจะมีการมาทำกิจกรรมร่วมกันที่นี่นะคะมันอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่แน่นอนว่าเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ทุกคนนะคะนอกจากการเป็นนักข่าวแล้วนะคะตอนนี้ก็คือมาเป็นบาริสต้านะคะมาเป็น คนตักข้าวแกงมาเป็นคนที่คอยบริการทุกคนก็คือเข้ามาก็จะเห็นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ professional มากๆค่ะ ก็ต้องติดตามแล้วก็ในที่อีจันคาเฟ่ยังมีที่เป็นที่นั่งเป็นห้องแอร์ด้วยนะคะ
ห้องแอร์มีจุดถ่ายรูปสวยๆให้ทุกคนได้มาเช็คอินเนาะคือจริงๆตรงเนี้ยพอตั้งแต่เปิดมาประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยเรารู้สึกดีใจมากเลยนะ เพราะว่าทุกคนแถวๆซอยรามอินทรารวมไปถึงละแวกอื่นเนี่ยก็มาหาเรา เช้ามาเจอกันพูดคุยหนูจ้าวันนี้มีอะไรเย็นมาพรุ่งนี้เปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราเป็นจุดศูนย์กลางให้ทุกคนมารวมตัวกัน
เหมือนมากินกับข้าวที่บ้านเนาะมาจอยๆกันที่บ้าน เมาส์มอยกันกินอิ่มเสร็จแล้วก็แยกย้ายนะคะ
บางทีเก็บร้าน
เรามีอีกสองท่านนะคะน้องไอรดากับน้องป๊อปเมษา ผู้ชนะรางวัล challenge เนาะโนรานี้
ใช่ค่ะ
มันย้อนแสง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊อปนะคะ เมษาเพชรค่ะหมายเลข 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมนะคะ ไอราดาเตชานุรักษ์หมายเลข 10 ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะวันนี้
ก็
ก่อนอื่น
ค่ะ ได้เลยค่ะเนี่ย
โปรโมทก่อนค่ะ
หนูมาเพื่อที่
ถือแล้วโปรโมทแล้วลงโซเชียล
ค่ะ ได้เลยค่ะ มาเพื่อการนี้เลย
มาเพื่อการนี้เลย
มีหลอดไหมคะนี่หลอดค่ะ
นะ
หยิบให้ฉันด้วย
เป็นไงแข่ง talent ไปแล้วเหนื่อยไหม
จริงๆอ่ะหนูจะบอกว่าในทุกๆรอบอ่ะมันมีความเหนื่อยยากง่ายที่แบบแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าอย่างในรอบ talent เนี่ยบอกตรงว่าป๊อปเองอ่ะก็ค่อนข้างที่จะ คาดหวัง เพราะว่าเราเองอ่ะเป็นคนที่รู้ตัวเองชัดเจนว่าเราอ่ะเป็นคนที่กล้าแสดงออกชอบในการเต้นการรำแล้วก็ความสามารถที่เรามีติดตัวเนี่ยก็คือการรำโนรา พอมาในรอบของเรารู้ว่าเวที Misstiffany's ในปีนี้จะมีการแข่งในรอบของความสามารถ มีรอบของ talent เนี่ยป๊อปก็รู้สึกว่า เราจะต้องทำในรอบนี้ให้มันดีที่สุด ให้มันเป็นรอบที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวของเราเนี่ยได้มากที่สุด แล้วก็ตั้งใจมากเต็มที่มากกับการแข่งขันในรอบนี้ค่ะ แล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยมันก็คือคำตอบ มันทำให้แบบป๊อปแล้วก็ทีมทุกๆคนเนี่ยที่เข้ามาช่วยเหลือกันเนี่ยรู้สึกแบบหายเหนื่อยมากๆเลยค่ะ น้องเอมล่ะคะเป็นยังไงบ้างกับรอบ talent
ได้ก็สำหรับน้องเอมนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆ เพราะว่าพอรู้ว่ามีรอบ talent ปุ๊บ ในหัวเด้งขึ้นมาเลยเต้นกับ lip sync มันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็แบบ อยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าฉันเต้นได้นะ ฉัน sync ได้นะอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้พอแสดงเสร็จปุ๊บ พอผลคะแนนมันออกมาก็แบบโอเคละสบายใจ คุ้มค่ากับที่ซ้อมมาค่ะใช่
พอถามว่ามันเหนื่อยไหม ถ้าเราเต็มที่เราตั้งใจกับมันอ่ะ คือเราก็ต้องเหนื่อย เราก็ต้องเหนื่อยกับสิ่งที่เราแบบทุ่มเทลงไปอยู่แล้ว แต่พอเราได้เห็นผลคะแนน ผลรางวัลที่มันตามมา เสียงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียงคอมเมนต์จากแบบแฟนๆนางงามที่เขาชื่นชมอ่ะมันก็ทำให้ความเหนื่อยของเราตรงนั้นมันกลับกลายเป็นกำลังใจที่เราจะแบบได้สู้ในรอบต่อไปอีก ซึ่งมันตอนนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็คือเหลือรอบ preliminary แล้วก็ final อ่ะน้องเอมฝากหน่อยค่ะ รอบ preliminary แล้วก็ final สามารถดูได้ที่ไหนวันที่เท่าไหร่ค่ะ
ได้ค่ะ ก็สำหรับรอบ preliminary นะคะ วันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ Thai Ticket Major นะคะ หรือว่าซื้อที่โรงละคร Tiffany Show ได้เลย เช่นเดียวกันนะคะกับวัน final ค่ะ ก็คือวันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรรับชมนะคะ ได้ที่ Miss Tiffany Show หรือว่า Thai Ticket Major นะคะ แล้วก็วันที่ 27 เนี่ย เราจะมีการถ่ายทอดนะคะ ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ตั้งแต่เวลา4ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ป๊อปแล้วก็น้องเอมด้วยนะคะ เบอร์ 23 กับเบอร์ 10 ค่ะ
นะคะอ่ะเฮียมีคำถามสมมุติว่าไม่สมมติอีจันตอนนี้กำลังสร้างโรงเรียนให้เด็กพิเศษ 9 ประเภทเนาะที่หัวหินแล้วเขากำลังขายเสื้อเพื่อเอาเงินระดมทุนไปสร้างโรงเรียนที่หัวหิน ถ้ามีกิจกรรมนี้หนูทั้งสองคนอยากจะร่วมด้วยไหม
ร่วมค่ะอยากจะไปมาก
แน่นอน เพราะว่าหนูตอนที่เรียนอยู่มหาลัยก็เคยทำโครงการห่มน้องเหนือ
เออเนาะใช่
ห่มน้องเหนือให้หายหนาว
อ๋อ ที่สวนสุนันทา
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหม
ค่ะที่สวนสุนันทา
ใช่ถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้แน่นอนว่าเอมไปแน่นอน
แล้วถ้าสมมุติว่าเฮียมีอินโฟกราฟิกแล้วทักไปในโซเชียลหนูสามารถโพสต์ได้ไหม
โพสต์ได้แน่นอนแล้วก็ไปได้แน่นอนเลยค่ะขอแค่ทางเพจอีจันเนี่ยทักมาพวกเราพร้อมที่จะไปค่ะ
ได้เลยค่ะ ใช่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะคะ โพสต์ให้ทุกช่องทางแน่นอน
สัญญาแล้วนะฮะโอเคขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะอ่ะอันนี้หนึ่งคนสำคัญ
สัญญาเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะขออนุญาต
แนะนำตัวหน่อย
ยืนนะคะสวัสดีค่ะฟุกหมายเลข24ค่ะ
อ่ะ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ก็ ต้องตอบตรงๆเลยว่าเหนื่อยค่ะแต่ว่าสู้มากค่ะ
แต่สิ่งที่เห็นจาก ฟุกเนอะก็คือฟุกสามารถก้าวข้ามผ่าน comfort zone ของตัวเองได้แล้วเนอะ
ใช่ไหมคะ
ความพยายามของฟุกคือมันเต็มเปี่ยมมากมันไม่ใช่เรื่อง perfection ของการโชว์นะแต่มันเป็นเรื่องของ passion ที่มันเห็นว่าอุ้ยฟุกพยายามทุกอย่างเลยนะคะอุ้ยรถก็จะไปแล้วหนูเอาน้ำไปหนึ่งแก้วก่อนค่ะหนูเอาน้ำไปหนึ่งแก้วก่อนค่ะนะคะ อ่ะฝากน้องฟุกด้วยนะคะใครที่เป็นแฟนคลับจาก AF ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จนวันนี้เป็นน้องฟุกกี้แล้วนะคะอ่ะ ตอนนี้น้องๆทุกคน บ๊ายบายนะฮะ ฝากไปบอกเพื่อนด้วยนะคะเรื่องโรงเรียนเด็กพิเศษเดี๋ยวจะตามไปค่ะหลอกหลอน
เดี๋ยวจะตามไปนะจ๊ะ
อ่านไหนล่าเขาเป็นภาษาเหนือหน่อย
โชคดีเจ้า โชคดีเจ้า
แค่นี้เหรอเจ้า
แค่นี้นะเจ้า
ต้องลาเป็นภาษาอีสานไหมฮะ อ่ะช่วยลาเป็นภาษาอีสานหน่อยค่ะ อัน
อันบ๊ายบายเด้อ
เอ้าภาษาใต้ค่ะ มาถืออันอันอัน bye bye เด้อ นะฮะอันนี้ก็คือผู้เข้าประกวด 31 ท่านวันนี้เข้ามาที่อีจันเนาะมาสัมภาษณ์อีจันบันเทิงแล้วก็มากินข้าวแกงกำลังใจรวมไปถึงอีจันคาเฟ่ด้วยนะฮะก็น้องๆทุกคนก็คือสวยนะฮะแล้วเขาเป็นความนางงามมากเนอะขนาดนั่งยังแบบอย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะบ๊ายบายเจ้า นะฮะปีหน้าอีจันจะส่งใครเข้าประกวดคะ โอเค ยุงระวีศรีอีจันรามอินทราซอย8ส่งเข้าประกวดนะฮะ
เฮียนาตาเลียส่งเข้าประกวดค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
นะ
เดี๋ยวเราอัพอัลบั้มความประทับใจขึ้นนะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็
จะมาร้านข้าวแกงกำลังใจก็เปิดทุกวัน
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์ขอปิดวันทำการนะคะให้นักข่าวได้พักกันหน่อยนะคะตอนนี้ก็คือทำงานทุกวันเนี่ยนักข่าวทุกวันก็คือพี่จันจะหยุมหัวเอาแล้วนะฮะ
ใช่จ้ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ